NMIXX สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันแล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆรวมถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆ NMIXX นั่นเองหลังจากที่เราได้เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการด้วยท่อน NMIXX นะครับในตอนนี้นะครับเพลง O.O เพลงเดบิวต์ของ NMIXX นั้นเนี่ยได้ไต่ชาร์ตขึ้นมานะครับเข้าสู่ MelOn Top หนึ่งร้อย ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเพลงนี้เนี่ยในตอนแรกที่ปล่อยออกมานะครับทั้งแฟนคลับและก็ชาว netizen นั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเกาหลีหรือว่า netizen ชาวไทยนะครับก็ต่างออกมาบอกกันหลายๆคนเลยว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ฟังยากบ้างบางคนก็บอกว่าเป็นเพลงที่ไม่เพราะเลยบางคนก็บอกว่าเป็นเพลงที่ดูไม่มีเนื้อหาไม่มีความหมายอะไรให้น่าติดตามเลยถึงกับมีชาวเน็ตบางคนนะครับบอกว่าการเดบิวต์ครั้งนี้ของ NMIXX นั้นเป็นการเดบิวต์ที่ล้มเหลวแต่ว่าในตอนนี้นะครับเพลง O.O ของ NMIXX นั้นกำลังไต่ชาร์ตทะยานขึ้นมาเรื่อยๆเลยจนล่าสุดนี้สามารถเจาะเข้าสู่ชาร์ต MelOn Top หนึ่งร้อย ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและในชาร์ตอื่นๆเองนะครับก็ขยับขึ้นมาด้วยเหมือนกันซึ่งในตอนนี้นะครับเพลง O.O ของ NMIXX นั้นในชาร์ต Bugs หรือว่าชาร์ตแมลงเนี่ยอยู่ที่อันดับที่สิบสองนะครับแล้วก็ในชาร์ต JINNI ขยับขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่หนึ่งร้อยสิบนะครับแถมในชาร์ต Melon Real Time เนี่ยก็ยังอยู่ในอันดับที่เจ็ดสิบสี่นะครับขยับขึ้นมามากเลยในตอนนี้เป็น new peak เลยแล้วก็อีกหนึ่งชาร์ตนะครับนั่นก็คือชาร์ต MelOn Top หนึ่งร้อย ซึ่งเป็นชาร์ตที่แบบขึ้นยากมากๆแต่ว่า NMIXX นั้นก็สามารถพาเพลง O.O นี้เจาะเข้ามาอยู่ในอันดับที่หนึ่งร้อยในชาร์ตนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับสำหรับ NMIXX และก็ชาว NSWER ที่ติดตามแล้วก็รอลุ้นเรื่องชาร์ตของสาวๆ NMIXX ในเพลง O.O กันมาตลอดเลยในตอนนี้นะครับแรงการโปรโมทของ NMIXX นั้นสามารถพาเพลงนี้ขยับเข้ามาในชาร์ตนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและหลังจากนี้ไปนะครับเราก็เชื่อเลยว่าเพลง O.O ของ NMIXX นั้นเนี่ยจะต้องขยับขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันว่าเพลงนี้จะสามารถขยับขึ้นไปได้สูงขนาดไหนนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับในตอนนี้เพลง O.O แล้วก็การเดบิวต์ครั้งนี้ของสาวๆ NMIXX นั้นเราเชื่อว่าหลายๆคนคงจะรับรู้กันได้แล้วว่าการเดบิวต์ครั้งนี้นั้นไม่ได้เป็นการเดบิวต์ที่ล้มเหลวแล้วนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชาร์ตเพลงนะครับก็ทำได้ดีมากๆเลยในตอนนี้ต้องให้เวลาเขาหน่อยนะครับเพราะว่าเพลงนั้นอย่างที่หลายๆคนพูดมาว่าเพลงค่อนข้างฟังยากบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ชินนะครับยิ่งเป็นแฟนคลับที่ติดตามหรือว่าเป็น stan ค่าย JYP มาเนี่ยก็อาจจะยังไม่คุ้นชินกับแนวเพลงประมาณนี้นะครับแต่ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยทุกคนจะต้องติดหูกับเพลง O.O มากแน่นอนเพราะว่าเราเองในตอนแรกที่ฟังก็ยังรู้สึกแปลกๆนะครับแต่ในตอนนี้ทุกวันนี้นะครับก็ NMIXX ทั้งวันก็ฟลาฟลาบลาบลาทั้งวันเหมือนกันเลยนะครับแล้วเราเนี่ยก็คิดว่าหลายๆคนก็คงจะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับซึ่งในตอนนี้หลังจากที่เรื่องราวนี้ถูกเปิดเผยออกมาในเรื่องชาร์ตของเพลง O.O นะครับเหล่าแฟนคลับของ NMIXX หรือว่าเหล่า NSWER เนี่ยก็ดีใจกันมากๆเลยที่เพลงนี้สามารถเจาะเข้าชาร์ต MelOn Top หนึ่งร้อย ได้ ก็มีหลายคนมากๆที่ออกมาร่วมแสดงความยินดีให้กับการประสบความสำเร็จครั้งนี้ของ NMIXX นะครับหนึ่งในคอมเมนต์นั้นได้มีการบอกเอาไว้ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ฉันติดตามรอคอยลุ้นชาร์ต NMIXX มากๆเลย ในที่สุดก็ทำได้แล้วนะสาวๆทุกคนมาขยับขึ้นไปเรื่อยๆเลยกันเถอะ อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับได้มีการบอกเอาไว้ว่าฉันรอลุ้นชาร์ตนี้มากกว่ารอลุ้นคะแนนสอบซะอีก เป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆ ในที่สุดก็ทำได้แล้ว คอมเมนต์ต่อไปนะครับก็ได้มีการบอกเอาไว้ว่ากว่าจะมาได้ถึงขนาดนี้ต้องผ่านอะไรมามากมายเลยนะเด็กๆทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดราม่าต่างๆ แต่ในที่สุดตอนนี้ก็สามารถขยับเข้ามาในชาร์ตนี้ได้แล้ว หลังจากนี้ไปก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะ อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับก็ได้มีการบอกเอาไว้ว่าเพิ่งจะเดบิวต์ได้ไม่กี่วันเองยังทำได้ขนาดนี้ หลังจากนี้ไปมันจะต้องดีขึ้นเรื่อยๆแน่นอน มาติดตามเป็นกำลังใจให้กับ NMIXX กันนะทุกคน ฉันเชื่อว่าเพลง O.O จะต้องทำได้สูงกว่านี้แน่นอน มารอดูกันได้เลย นี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนจากแฟนคลับนะครับที่ได้เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับ NMIXX แล้วก็ได้มาพูดถึงการเจาะเข้าชาร์ตเมลอนนี้ได้นะครับ ซึ่งก็อย่างที่มีคอมเมนต์ได้มีการบอกไปนะครับว่าเด็กๆ NMIXX นั้นเนี่ยก็เพิ่งจะเดบิวต์มาได้เพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องให้เวลาสาวๆได้มีการทำหน้าที่ในการโปรโมทเพลงต่างๆ และหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าการโปรโมทที่สิ้นสุดไปแล้วนั้นจะสามารถส่งเพลง O.O นั้นให้ขยับขึ้นมาในชาร์ต MelOn Top หนึ่งร้อย เนี่ยได้สูงขนาดไหนนะครับรวมไปถึงยอดขายในตอนนี้ก็ขายดีมากๆเลย เรียกได้ว่าเป็นการขยับขึ้นมาทั้งชาร์ตดิจิตอลแล้วก็ยอดขายอัลบั้มเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ NMIXX นั้นเนี่ยอย่าลืมเข้ามาแสดงความดีใจกับ NMIXX ในใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับมาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็มาอวยพรให้กับความสำเร็จครั้งแรกนี้ของ NMIXX ในการเข้าชาร์ต MelOn Top หนึ่งร้อย กันนะครับทุกคน และก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับสาวๆ NMIXX ในการเดบิวต์ครั้งนี้ แล้วก็การโปรโมทเพลง O.O ครั้งนี้ของสาวๆกันด้วยนะครับ ใครที่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับชาร์ต MelOn Top หนึ่งร้อย ของเพลง O.O หรือว่าชาร์ตอื่นๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราแล้วก็กดติดตามช่อง OMK KPOP ของเราเอาไว้ด้วย และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เราจะนำเอาเรื่องราวอะไรในวงการ k-pop มาเล่าให้ทุกคนฟังรวมไปถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ NMIXX เนี่ยก็รอติดตามกันไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ